สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนั่นเองนะคะ กับวันนี้ในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการหารที่เป็นการหารลงตัวนั่นเองนะคะอ่ามาดูกันสิคะว่าวันนี้อ่าแม่ไปจะพาเด็กๆไปเจอกับอะไรนะคะอ่าจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการหารนะคะ ที่ตัวตั้งไม่เกินสองหลักนะคะ แล้วก็ตัวหารมีหนึ่งหลัก หรือผลหารมีหนึ่งหลักนั่นเองนะคะ และเด็กๆสามารถสื่อสารและก็สื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ แล้วก็ให้เหตุผลได้นะคะอ่าเรามาทบทวนกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าการหารที่ตัวตั้งไม่เกินสองหลัก กับตัวหารที่มีหนึ่งหลักและผลหารมีหนึ่งหลักเนี่ย เรายังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะอ่าอ่ะอย่างในข้อแรกนะคะสิบหกหารสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยจำได้ไหมคะ ให้เวลาค่ะคำตอบคือสี่นั่นเอง เก่งมากเลยนะคะ ต่อมาที่ข้อสองค่ะ สี่สิบห้าหารห้าได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ เก้านั่นเองนะคะ ต่อมาดูที่ข้อสามนะคะ สี่สิบแปดหารหก คำตอบได้เท่าไหร่เอ่ยแปดนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ มาต่อกันที่ข้อสี่เลยค่ะที่รัก สามสิบสองหารด้วยแปด สามสิบสองหารด้วยแปดค่ะ คำตอบคืออะไรเอ่ย สี่นั่นเองนะคะ เยี่ยมมากเลย ข้อห้าล่ะคะ เก่งมากนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะที่รัก คำตอบได้เท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ สามนั่นเองนะคะ โอ้ เด็กๆยังจำพื้นฐานการหารได้อยู่เลยนะ อ่า เก่งมาก งั้นวันนี้เรามาต่อกันที่การแก้โจทย์ปัญหาการหารที่เป็นการหารลงตัวกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ มาดูโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ ขนมชั้น ยี่สิบ ชิ้น จัดใส่จาน จานละ ห้า ชิ้นนะคะ จานละ ห้า ชิ้นนะคะ จะได้ขนมชั้นกี่จานนะคะ เด็กๆคะ โจทย์ถามอะไร ข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ เก่งมากนะคะ จะได้ขนมชั้นกี่จานนั่นเองนะคะ จะได้ขนมชั้นกี่จานนั่นเองนะคะ ต่อมาแล้วโจทย์บอกอะไรล่ะคะ โจทย์บอกอะไร สิ่งที่โจทย์บอกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเลขนะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆสังเกตที่ตัวเลขเป็นหลักเลยนะคะ นั่นก็คือขนมชั้น ยี่สิบ ชิ้น จัดใส่จานจานละ ห้า ชิ้นนั่นเองนะคะ อ่า พอจะจำกันได้หรือยัง ไหนลองมาดูซิว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ปัญหาข้อเมื่อกี้ได้อย่างไร ได้อย่างไรเอ่ย อ่า เก่งมากนะคะ ยี่สิบ หาร ห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง แล้วคำตอบของเรานั่นก็คือ สี่นะคะ เพราะว่าเราจะท่องแม่สุคูณนะคะ แม่ห้าตามตัวหารนั่นเองนะคะ เราก็จะได้สี่เลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่า สี่เป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม ถูกไหมคะ แน่นอนเมื่อกี้เราหาคำตอบด้วยตัวเองไปแล้ว ถูกสิคะ เพราะอะไรคะคนเก่ง เพราะอะไร อ่า เพราะว่ามีขนมสี่จาน จานละห้าชิ้นใช่ไหม จึงมีขนมเท่ากับสี่คูณห้า เลยเท่ากับจำนวนทั้งหมดนั่นก็คือยี่สิบชิ้นนะคะ ก็จะสอดคล้องกับโจทย์ที่กำหนดมาให้นั่นเองนะคะ เยี่ยมมาก หรือเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการหารการคูณเข้ามามีส่วนร่วมนั่นเองนะคะที่รัก อ่า เก่งมากเลยนะคะ ในการสรุปคำตอบนะคะ ขนมชั้นยี่สิบชิ้น จะใส่จานจานละห้าชิ้นจะได้ขนมชั้นกี่จานนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือนะคะ ตัวตั้งจะต้องมากกว่านะ นั่นก็คือ ยี่สิบ หารห้านะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เวลาเราตอบ เวลาเราตอบ เราจะตอบเป็นอะไรคะ อ่า เอาส่วนที่สามนะคะ หรือสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมาตอบนะคะ อย่าตอบตัวเลขอย่างเดียวนะ เพราะว่ามันคือโจทย์ปัญหานะคะ นั่นก็คือจะได้ขนมชั้นสี่จานนั่นเอง เยี่ยมมากเลย เอามาดูที่ข้อต่อไปนะคะ คนเก่ง ลูกโป่ง สิบสอง ลูก แบ่งให้นักเรียน หก คน คนละเท่าๆกัน นักเรียนจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูก เด็กๆขาโจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามมักจะอยู่ส่วนสุดท้ายเสมอเลยนะคะ หรือสิ่งที่จะให้เด็กๆสังเกตได้นั่นก็คือคำว่ากี่นั่นเองนะคะ ส่วนสุดท้ายแล้วมีคำว่ากี่ด้วยนั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ หรือโจทย์ถามอะไรนั่นเอง นั่นก็คือนักเรียนจะได้ลูกโป่งคนละกี่ลูก เห็นไหมมีคำว่ากี่อยู่นะคะ แล้วถามตามด้วยหน่วยกี่ลูกนั่นเองนะคะ ต่อมาโจทย์บอกอะไรอ่าบอกกันไปแล้วนะคะ โจทย์บอกหรือโจทย์กำหนดเนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราย้อนไปดูที่โจทย์อะไรคือตัวเลขเอาลงมาตอบเลยนะ แต่อย่าตอบเพียงแค่ตัวเลขนะคะ เอาโจทย์มาด้วยนะคะ นั่นก็คือลูกโป่ง สิบสอง ลูกนะคะ แบ่งให้นักเรียน หก คน คนละเท่าๆกันนั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลยที่รัก อ้าว แล้วเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ จากข้อเมื่อกี้ เก่งมาก สิบสอง หาร หก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ หลายๆคนคิดว่าน่าจะได้คำตอบอยู่แล้วนะคะ ข้อนี้หาคำตอบได้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ อ่า ได้เท่าไหร่นะคะ เก่งมาก ได้สองนั่นเอง เราท่องแม่สุคูณตามตัวหารนั่นก็คือหกนะคะ นั่นก็คือหก หก สอง สิบสอง นะคะ ได้ตามจำนวนตัวตั้ง เพราะฉะนั้นข้อนี้สมเหตุสมผลนะคะ อ่า สรุปคำตอบค่ะ เมื่อกี้แม่ไปพอสรุปไปแล้วนะ ประโยคสัญลักษณ์คือ สิ สอง หารหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมหรือเราได้คำตอบเมื่อกี้มาคือสองแต่เราจะไม่ตอบสองถ้วนๆแบบนี้นะคะเพราะมันคือ อะไรคะอ่าเก่งมากเพราะมันคือโจทย์ปัญหาการหารนะคะเราเลยต้องตอบตามส่วนที่โจทย์ถามนะคะหรือสิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเองนั่นคือนักเรียนจะได้ลูกโป่งคนละสองลูกแบบนี้นะเวลาเราตอบนะคะเก่งมากอ่ะมาดูในข้อต่อไปแป้งมีคุกกี้ยี่สิบสี่ชิ้นแบ่งให้เพื่อนคนละสี่ชิ้นจะแบ่งให้เพื่อนได้กี่คน อ่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะอยู่ส่วนสุดท้ายเลยมีคำว่ากี่คืออะไรลูกอ่าถูกต้องจะแบ่งให้เพื่อนได้กี่คนใช่ไหมคะแล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ล่ะ มันจะต้องเป็นอะไรคะตัวเลขใช่ไหมเราไม่สามารถกำหนดเองได้นะเขาจะต้องกำหนดมาให้เราเท่านั้นนั่นก็คือแป้งมีคุกกี้ยี่สิบสี่ชิ้นแบ่งให้เพื่อนคนละสี่ชิ้นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือยี่สิบสี่หารสี่นั่นเองนะคะอ่าแล้วคำตอบของเราจะได้เท่าไหร่เราก็ต้องท่องแม่สุกุลตามตัวหารนั่นเองนั่นก็คือแม่สี่ใช่ไหมอ่าสี่อะไรได้ยี่สิบสี่คะให้เวลาคิดนะ เยี่ยมมากเลยนะคะได้หกนั่นเองแต่อย่าลืมถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเราจะไม่ตอบแบบนี้นะคะเราจะต้องเอาสิ่งที่โจทย์ถามลงมาตอบนั่นก็คือจะแบ่งให้เพื่อนได้หกคนแบบนี้แล้วเวลาตอบเนี่ยตัวเลขจากอาราบิกจะกลายเป็นตัวเลขไทยแบบนี้นะคะที่รักแบบตัวอย่างของแม่เลยนะอ่ามาลองมาดูแบบฝึกหัดซิว่าเด็กๆทำความเข้าใจและเรียนรู้เรื่องหรือเปล่าดูที่ข้อหนึ่งค่ะ อ่าดวงมีมะม่วงสิบผลปอกมะม่วงใส่จานจานละสองผล จะใช้จานกี่ใบแน่นอนสิ่งที่โจทย์ถามคืออยู่ส่วนสุดท้ายนั่นก็คือจะใช้จานกี่ใบนะคะหรือสิ่งที่โจทย์กำหนด นั่นก็คือต้องมีตัวเลขกำหนดมาให้นะคะเราก็เอาตัวเลขนะคะอย่าลืมเอาตัวหนังสือนะคะที่บ่งบอกตัวเลขมาด้วยว่ามันคืออะไรเอามาด้วยนะนั่นก็คือดวงมีมะม่วงสิบผลปอกมะม่วงใส่จานจานละสองผลนั่นเองนะคะประโยคสัญลักษณ์แน่นอนนะคะตัวตั้งจะต้องมากกว่าตัวหารก็จะกลายเป็นสิบหารสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมคำตอบที่เราได้นะคะเราก็ต้องท่องตามแม่สุกุลแม่สองนั่นเองนะสองอะไรได้สิบคะ เก่งมากนะคะสองห้าสิบนะคะอ่าเวลาทวนคำตอบนะคะนะเช็คว่าสมเหตุสมผลไหมนะอ่ะก็คือเอาตัวหารไปคูณกับผลหารเราก็จะได้ตัวตั้งมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตอบคือจะใช้จาน ห้าใบนั่นเองเก่งมากๆเลยที่รักต่อมาดูที่ข้อสองค่ะนักเรียนยี่สิบสี่คนจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่คนจะจัดนักเรียนได้กี่กลุ่ม สิ่งที่โจทย์ถามแน่นอนนะคะ อย่าลืมเขาจะอยู่ส่วนสุดท้ายเสมอเลย นั่นก็คือจะจัดนักเรียนได้กี่กลุ่มนะคะ ส่วนโจทย์บอกอะไรก็คือตัวเลขที่เขากำหนดมาให้นั่นเองนะคะ นักเรียน ยี่สิบสี่ คนจัดเป็นกลุ่มกลุ่มละ สี่ คน เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราคือ ยี่สิบสี่ หาร สี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่าในข้อนี้เราต้องท่องแม่สุคูณตามตัวหารนั่นก็คือแม่ สี่ สี่อะไรได้ ยี่สิบสี่ คะที่รักสี่อะไรได้ ยี่สิบสี่ ท่องไปเลยนะ สี่อะไรได้ ยี่สิบสี่ คะ อ่าเด็กๆหลายคนได้แล้วนะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ นั่นเองเก่งมากเลย แต่อย่าลืมนะคะ ย้ำอีกหนึ่งทีนะคะ เวลาเราตอบต้องเอาคำถามลงมาตอบด้วยนะคะ เปลี่ยนตรงคำว่ากี่เป็นตัวเลขให้แม่ด้วยนะคะ ก็จะได้จะจัดนักเรียนได้ หก กลุ่มแบบนี้นะ เยี่ยมมากเลย ต่อมาดูต่อที่ข้อสามค่ะ นมถั่วเหลือง ยี่สิบห้ากล่อง จัดใส่ถุง ห้า ถุง ถุงละเท่าเท่ากัน แต่ละถุงเนี่ยจะมีนมถั่วเหลืองกี่กล่อง ที่รักสังเกตไหมเวลาการหาเนี่ยไม่จัดก็แบ่งนะ ไม่จัดก็แบ่งและที่สำคัญที่จะต้องสังเกตเลยก็คือเท่าเท่ากันนะคะ จะต้องมีนะคะอ่านะคะ ถ้าเห็นคำว่าเท่าเท่ากันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโจทย์ปัญหาการหารทั้งนั้นเลยนะคะอ่าข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร เก่งมาก ยี่สิบห้า หาร ห้า นะคะ อย่าลืมนะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมต้องเอามาทุกครั้งนะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ท่องแม่สุคูณแม่ห้าตามตัวหารเลย คำตอบของเราที่เราได้คืออะไรคะ เก่งมากเลยนะคะ คือห้านะคะ หรือทวนคำตอบนะคะ ว่าสมเหตุสมผลไหมก็คือห้าคูณห้านั่นเอง ห้า ห้า ยี่สิบห้า โอ้ ได้พอดีตัวตั้งเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องแน่นอนนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาตอบเอาตัวอะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามลงมานะ เปลี่ยนคำว่ากี่เป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบว่า แต่ละถุงมีนมถั่วเหลืองห้ากล่อง อ่า เก่งมากๆเลย มาดูต่อไปที่ข้อสี่นะคะ ปลาสิบสองตัว แบ่งใส่ตู้เลี้ยงปลาสี่ตู้ ตู้ละเท่าๆกัน แต่ละตู้มีปลากี่ตัว โจทย์ถามอะไรคะ แต่ละตู้มีปลากี่ตัวนั่นเองนะคะ โจทย์บอกปลาสิบสองตัว แบ่งใส่ตู้เลี้ยงปลาสี่ตู้ ตู้ละเท่าๆกันนะคะ เอามาให้หมดนะ ไม่ใช่มาบอกโจทย์บอกสิบสองตัวสี่ตู้ ไม่ได้นะคะ เอาตัวหนังสือของเขามาให้หมดว่าเขากำหนดอะไรนะคะอ่าประโยคสัญลักษณ์ของเรานั่นก็คือ สิบสองหารสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ มาเราก็ท่องแม่สุกูลตามอะไรคะ อ่าตามแม่สี่หรือตามตัวหารของเรานั่นเองสี่อะไรได้สิบสอง หกข้อนี้ง่ายมากเลยเด็กๆหลายคนน่าจะได้แล้วนะ อ่าสี่ สามสิบสองนั่นเองนะคะเก่งมากนะคะอย่าลืมนะคะตอบสามอย่างเลยอย่างเดียวเลยได้ไหมไม่ได้สามตัว นะคะ ไม่ควรนะคะสิ่งที่จะสมบูรณ์ที่สุดเลย perfect ที่สุดเลยเอา ตัวหนังสือนะคะหรือสิ่งที่โจทย์ถามลงมาด้วยนั่นก็คือแต่ละตู้มีปลาสามตัวอ่าพอจะได้กันไหมน่าจะได้กันแล้วนะมาข้อที่ห้า นะวันนี้ให้แบบฝึกหัดเยอะเลยนะคะให้เด็กๆฝึกตอบเยอะๆนะคะอ่าลูกชิ้นปลาห้าสิบสี่ลูกเสียบไม้เก้าไม้ไม้ละเท่าๆกันจะได้ลูกชิ้นปลาไม้ละกี่ลูกสิ่งที่โจทย์ถามค่ะอยู่ส่วนสุดท้ายเลยจะได้ลูกชิ้นปลาไม้ละกี่ลูก สิ่งที่โจทย์บอกหรือกำหนดมาให้นั่นคือตัวเลขนั่นเองใช่ไหมนั่นคือลูกชิ้นปลาห้าสิบสี่ลูกนะคะเสียบไม้เก้าไม้ไม้ละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราเราจะได้ ห้าสิบสี่หารเก้าค่ะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอย่าลืมนะสำคัญมากเลยนะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ท่องแม่สุคูณตามตัวหารนั่นก็คือแม่เก้า เก้าอะไรได้ห้าสิบสี่เอ่ยเก้าอะไรได้ห้าสิบสี่คะให้เวลาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกได้หรือยังเอ่ย อ่าเก่งมากๆเลยเก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราจะตอบว่าจะได้ลูกชิ้นปลาไม้ละ หกลูกนั่นเองนะคะอ่ามาสรุปกันที่ข้อสุดท้ายก่อนจะลากันไปสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆได้แล้วนะคะก่อนหน้านี้ทั้งห้าข้อตอบพร้อมแม่เปได้หมดเลยนะคะเยี่ยมมากนะคะมาลุยกันที่ข้อสุดท้ายดีกว่านะคะแต่ข้อนี้นะข้อนี้เขาไม่ได้ให้โจทย์ถามมาไม่ให้โจทย์บอกมาเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องบอกเองแต่แม่เปเชื่อว่าเด็กๆน่าจะทำได้แล้วนะคะอ่ามาดูอ่าโจทย์นะคะว่าอย่างไร ป้ามีต้นดาวเรืองสามสิบสองต้นนะคะปลูกเป็นแถวแถวละสี่ต้นป้าจะปลูกต้นดาวเรืองได้กี่แถวโจทย์ถามอะไร อยู่ส่วนสุดท้ายเลยค่ะ เก่งมากป้าจะปลูกต้นดาวเรืองได้กี่แถวนั่นเองโจทย์บอกหรือโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างคะ สังเกตที่ตัวเลข เอามาให้หมดเลยนั่นก็คือป้ามีดาวเรืองสามสิบสองต้นนะคะปลูกเป็นแถวแถวละสี่ต้นอ่ะเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันดีกว่าได้อย่างไรคะ สามสิบสองหารสี่นะคะเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมข้อนี้ตัวหารคือสี่เพราะฉะนั้นท่องแม่สุคูณแม่สี่นะคะสี่อะไรได้สามสิบสอง สี่อะไรเอ่ยได้สามสิบสองคะ อ่าเก่งมากนะคะ สี่ แปด สามสิบสอง นะคะ สี่ แปด สามสิบสอง เพราะฉะนั้นเวลาตอบนะคะ ตอบเอามาให้หมดเลยนะ นั่นก็คือป้าจะปลูกต้นดาวเรืองได้แปดแถวนั่นเองอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับการแก้โจทย์ปัญหาการหาร จริงๆแล้วโจทย์ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารเหมือนกันหมดเลยนะคะ เด็กๆแค่ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าโจทย์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ บ่งบอกนะคะ ว่าจะเป็นบวกหรือลบหรือคูณหรือหาร สุดท้ายแล้วเวลาเราเอามาแสดงวิธีทำเหมือนกันหมดเลยนะคะ แค่เปลี่ยนการอ่าเปลี่ยนเครื่องหมายแค่นั้นเอง นั่นคือสิ่งที่แตกต่างกันนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆไปแล้วนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ บ๊ายบาย